โคตรเนียน อ๋อ เจอกันเลยครับแบบนี้ bye bye Sprint Burst Sprint Burst แล้วผมจะโชว์นินจา นารูโตะบิดจำบึดบึดจำบัดแล้วหายตัวเลย คือจังหวะนี้หายเลยดูรอยเท้าแบบหายอย่างไวทุกคนนับได้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่อง หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้โยผมพี่ตองจากช่องมิสเตอร์ตองเองนะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Dead by Daylight หรือว่า Dead by Daylight กันอีกเช่นเคย และนี่คือเซต perk ที่จะเปลี่ยนให้คุณเป็นนารูโตะ ถึงไม่มีคาถาแยกร่าง แต่ก็พร้อมจะหายตัวอยู่เสมอ แม้ในวันที่เธอไม่เคยต้องการเรา perk ที่ หนึ่ง เบาสบาย เสียงวิ่งจะเบาและเงียบ รอยขีดข่วนจะปรากฏให้เห็นน้อยกว่าปกติ ห้า วินาที เงียบเหมือนสายลม แต่หัวใจยังตะโกนเรียกหาเธอ perk ที่ สอง โน้ตผี ระหว่างหมดกำลัง รอยขีดข่วนจะหายเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และจะฟื้นตัวจากสถานะหมดกำลังไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ถึงหมดแรงจะใช้ร่างกาย แต่หัวใจยังอยากใช้กับเธอทั้งชีวิต perk ที่ สาม วิ่งสุดกำลัง เมื่อเริ่มออกตัววิ่งจะพุ่งเร็วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วิ่งฉีกหนีคิลเลอร์ได้สบาย วิ่งเร็วกว่าราเซ็นกัน แต่ยังแพ้ความคิดถึงที่วิ่งหาแต่ซากุระ perk ที่ สี่ ยึดมั่น เมื่อเดินปกติความเร็วในการเดินจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และจะสามารถมองเห็นรอยเท้าของตัวเอง ทางของนินจาอาจชัดเจน แต่ทางหัวใจไม่เคยชัดเลย โอเคครับ นี่คือเซต perk นารูโตะจะเป็นยังไงไปดูในเกมกันเลยครับผม ไปกันเลย let's go มาครับทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่ในด่านเมืองทะเลสาบอมร แล้ววันนี้ผมหยิบตัวละครใหม่อย่างบ่าววีมาเองนะครับ เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ไม่ใช่คนละวีครับผมอันนี้เป็นน้องวี บุญญนัทหรือบุญยวีหรืออะไรสักอย่างนะครับทุกคนเป็นตัวละครใหม่จาก ดี แอล ซี ที่แบบว่าเดดบายทำ original แต่ว่าอิงมาจากไทยครับผม อืมแล้ววันนี้ผมก็เลยหยิบเซต perk มา combo กับน้องวีก็คือ perk ใหม่เลยอย่างโน้ตผีครับผมทำให้เวลาที่เราติดหมดกำลังรอยเท้าเราจะหายไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ จะทำให้สถานะหมดกำลัง cooldown เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม หยิบมา combo กับขนนก sprint แล้วก็ยึดมั่นหรือว่าเดินไวนั่นเองทุกคนครบเซต นินจาวิ่งปุ๊บหายตัวรอยเท้าหายหาตัวไม่เจอเจอกันครับผมพรุ่งนี้ bye bye อืมไม่ใช่ อันนี้เครื่องฟรีปะเนี่ย ระหว่างที่กำลังโมครับผมน่าจะได้ฟรีหนึ่งเครื่องชัวร์ป้าบชับปัว killer กำลังมาตัวอะไรเอ่ย ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ แต่ว่าไปแล้วหนึ่งเครื่องหนึ่งคนหนึ่งเครื่องเข้าคอมเสร็จเกมพอดีเป๊ะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ชั้นสอง ใช้ไฟได้ปะคมๆเลยอุ้ยเจอกับ killer ตัวใหม่ครับทุกคน น้องกระสือ โอ้โหแล้วกำลังไล่เพื่อนถอดหัวไปแล้วโอ้โหแล้วผมกรี๊ด มี perk มองแล้วกรี๊ดด้วยไง ไม่ธรรมดา ขออนุญาตนั่งแอบ นั่งแอบเนียนๆหลังเสา เอาวะเพื่อนก็พกไฟฉายในมือเหมือนกัน แต่มันไม่เนียนไง แต่ผมเนียนกว่า โคตรเนียน อ๋อ เจอกันเลยครับแบบนี้ bye bye Sprint Burst Sprint Burst แล้วผมจะโชว์นินจา นารูโตะบิจำบึดบึดจำบัดแล้วหายตัวเลย คือจังหวะนี้หายเลยดูรอยเท้าแบบหายอย่างไวทุกคนนับได้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โห คือรอยเท้าหายไปโคตรแบบว่าโคตรของโคตรของโคตรไวเลยทุกคนดูดิเนี่ย คือแบบ ผีคนไหนที่บอกว่าตามรอยเท้าไม่เก่งแล้วมาเจอกับเซตปืนนี้บอกได้เลยว่า นึกว่านินจาทุกคนฉายไฟบอดทีเดียวแล้วก็วิ่งวิ่งไปได้เลยแล้วรอยเท้ามันหายไวเองนะทุกคน เออเป็น combo นะครับ อ่าเดี๋ยวเราแวะ regroup กันตอนนี้ ค่อนข้างตึงอยู่พอสมควรนะครับ killer อย่างกระสือทุกคนผมว่า เป็นแบบระดับ tier A บวกๆเลยนะครับเกือบจะ S ละ อีกนิดเดียว โอเค เรียบร้อยหายเจ็บครับผม
Thanks for that.
ไปเดินเกมกันต่อตอนนี้เครื่องปั่นไฟเพิ่งจะไปหนึ่งเครื่องหนึ่งคน แต่ว่าตอนนี้กำลังจะมีคนที่สองนะ คนที่สองก็ต้องมีอีกหนึ่งเครื่องปะ เพื่อนจะฮิวปะ จะฮิวบอสได้เลยเดี๋ยวพี่ฮิวให้แต่ว่าเราต้องเดินเอานะทุกคนเพราะว่าเราต้องการเก็บ sprint ไว้เล่นนิดนึงจังหวะที่ killer วิ่งมาไล่อะไรอย่างนี้เราจะได้แบบ sprint ฉีกได้นะทุกคน อืม ระหว่างนี้ก็ฮิวเพื่อนไปก่อน เฮ้ยแล้วเพื่อนมีดิ้นฮุกโอ้โหอย่างคม คมเจี๊ยดแล้วปั่นเลยครับตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟอยู่พอดี พี่ขออนุญาตเข้าเครื่องเลย แล้วเพื่อนในคนไปไหนไม่รู้ ไฟไม่ยอมปั่นนะนี่เดินเล่นนะ นิสัยไม่ดีเลยคนที่แบบว่าชอบเดินเล่นไปรอฉายไฟนะครับไม่ยอมปั่นไฟเนี่ย อืมไม่ดีไม่ดีผมว่าเพื่อนมีแทงหลังอยู่แล้วแหละเอาดิ้นฮุกมาต้องมีแทงหลังอยู่แล้วมันเป็น combo กันครับ เอาไปก่อนอีกหนึ่งเครื่องเรียบร้อยสองเครื่องที่ผมเอาไปแล้วสองอะ สองเครื่องที่ผ่านมาที่ผลงานผมหมด ผมเคลม เครื่องที่สามต้องมาแล้วจังหวะนี้ ไว้ฮิวไหนไหมเพื่อน อ๋อแต่เพื่อนติดห้ามฮิวอยู่นะครับน่าจะฮิวไม่ได้อยู่ละ เฮ้ยได้ยินเสียง killer หน้าใครอะ น่าจะไล่เพื่อนอีกคนนึงนะครับ โอเค โอ้ แล้วผมเพิ่งเห็นชื่อที่เขาตั้งเขาตั้งชื่อว่าเนิร์ฟกระสือ <laughs> สงสัยจะเจอกระสือหลายเกมจัดแล้วมันบอกว่าน่ากลัวนะกระสือจังหวะถอดหงถอดหัวเนี่ยผม เห็นเครื่องในเห็นไส้อ่ะ น่ากลัวเจียด แล้วเพื่อนก็โดนจับไปแขวนเรียบร้อย ผมอยากเจอยังไงเขาบอกกระสือน่ากลัวผมก็ให้ tier A บวกๆแต่ผมว่ายังยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่ได้ตึงขนาดนั้นก็พอจุกได้อยู่ มาเลยยัง ยัง อุ้ยไปเจอเพื่อนครับผมโดนไปแล้วครับ อ้วกอีคำเกี่ยว พยายามอย่าไปโดนอ้วกอีคำแก้วนะทุกคนเพราะเราโดนอ้วกอีคำอุ้ย ตกใจเฮ้ยเมื่อกี้อ้วกอีคำแก้วมาแต่ไม่โดนครับผม โอเคตรงนู้นก็ช่วยกันเรียบร้อย เวลาเราโดนอ้วกอีคำแก้วเมื่อไหร่นะครับเราจะโดนกระสือถอดหัวมาตีได้แบบง่ายๆเลยเพราะว่าร่างกระสือนี่ตีไกล ตีไกลสุดๆแล้วถ้าเราติดอ้วก ปุ๊บเราโดนทีเดียวเจ็บเลยทุกคนเออเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามไม่ติดอ้วกอีคำแก้วครับผมจะได้เล่นง่ายที่สุดนะครับเวลาเจอกับสือ อุ้ยเครื่องที่สามกำลังจะเรียบร้อยผมเป็น ถามจริงเหรอเพื่อนทั้งเกมผมปั่นคนเดียวสามเครื่องนะ ที่เหลือเขาทำอะไรกันนะทุกคน เขาจู๊กเหรอจู๊กที่เดียวสามคนเหรอ โอ้ยจู๊กกับทีโออ่ะ แผนใหม่ หน้าสามหลังหนึ่ง อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยไปไปไปเจอกันครับเดี๋ยวผมตามไปช่วยเพื่อนดีกว่าเพื่อนจู๊กอยู่แถวไหน เรายังพอมีไฟฉายนะครับแล้วก็ sprint เผื่อแบบจังหวะ killer อุ้มเรา sprint ไปฉายเอาให้บอดน่าจะได้อยู่นะ ขออนุญาตเดินตามรอยเสียงหัวใจ เสียงหัวใจอุ้ยนู่นไง ได้ยิน อุ้มปะ ยังไม่อุ้มครับผม รอ เราเดินเก็บลาย อืมสวัสดีครับเบบีคนหล่อคนสวยเอาไปหนึ่งแสบแล้วผมไป <laughs> ย่องแบบเนียนๆ เอ้าแล้วเพื่อนวิ่งมารับ damage ให้หรอ อุ้ย เอาว่าทำงานเป็นทีมครับผม เอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ ขอดูก่อนว่า killer อยู่ไหนตอนนี้ ไปไล่เฟิงหมิน เฟิงหมินน่าจะจุกอยู่แถวเนี้ยแหละ นี่ได้ยินเสียงหัวใจแล้วทุกคน นี่นี่นี่ไง เฟิงหมินอยู่นี่ killer killer หาย หายไปใส่ ทำไม killer ไม่เจอทุกคน เอาเจอแล้วพยายามจะติดอ้วกแล้วผมฉีกฉีกให้เหมือนกับนินจา อย่าโดนอย่าโดน อย่าโดนอ้วกอีกคำแก้วเด็ดขาด ขึ้นชั้นสองพาวนรอบยาว แล้วลงข้างล่างนะครับ step เด็กวัยรุ่นอเมริกาศิลป์ขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่าง อ้าว killer หายหลง เฮ้ย อย่าบอกนะว่า killer หลงเพราะว่ารอยเท้าเราหายไวเกิน หรือว่าเขาแค่ไปไล่คนอื่นวะทุกคน คือผมแยกไม่ออกระหว่าง killer หลงรอยเท้าเราหายไวกับไปเจอเพื่อนอีกหนึ่งคน ใครใครรู้ก็บอกผมด้วยนะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ขอจุ่มก่อนแล้วกันเอาอีกสักหนึ่ง เครื่องเดินค่อนข้างจะแบบไวพอสมควรเพราะว่าสามเครื่องที่ผ่านมาเนี่ยฝีมือผมทั้งหมด ไม่มีเพื่อนเลยสักเครื่อง ไปไปไปเพื่อนเจอกัน ผมขออนุญาต sprint ไปหาเพื่อนคนที่ phase สุดท้ายที่ชื่อว่าเนิร์ฟกระสือหน่อยแล้วกัน เผื่อเรามีโอกาสใช้ไฟช่วยเพื่อนได้อีกหนึ่งรอบ ว่าแต่เพื่อนไปจูแถวไหน บ้านใหญ่หรือบ้านเล็กเฮ้ยได้ยินเสียง เดินเลยครับเก็บลายเนียนๆคมๆ เอาแล้วกระสือมุดดินไว้แล้วโอ้โหคำแก้วมันมุดดินได้ด้วยวะทุกคน อีคำแก้วมันเป็นงู งูพิษบอ อุ้ย หันหลัง เฮ้ยอ๋อไม่เนียนไม่เนียน แต่มันดังเหรอ ขออนุญาต โอ้โห killer อุ้มจังหวะนี้แหละ ติด ติดกล่องเห็นนะว่าแบบว่าตั้งใจจะไปช่วยอะแต่ว่าติดกล่องอะดิ เฮ้ยเอาว่ะทีมงานว่ะทีมเวิร์ก ทุกคนดูดิเขาว่าสามัคคีชุมนุมกันมากเลยอะ อ่าแต่ว่าโดนแขวนอยู่ดีครับไม่รอด ไล่ใครอะคราวนี้ โอเคไม่ได้ไล่ผม ถ้าไล่ผมก็เจอเซต perk นินจานะครับรอยเท้าหายแบบโคตรไว อย่างนี้เรากลับไปซ้ำเครื่องได้ทุกคน killer มาเราก็ฉีกได้อยู่แล้วเรามี sprint ไม่ต้องห่วง อย่าไปกลัวอย่าไปหย่อง เอ้าเรียบร้อยมีคนอยู่ข้างล่างแล้วล้มลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยครับผม เอาอีกสักหนึ่งไปตอนนี้ เริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้วมีคนถูกตัดออกจากเกมไปแล้วหนึ่งคน ซึ่งเครื่องปั่นไฟยังเหลืออีกสอง พอสุสีผมว่าไม่แย่มากครับ โอเคแขวนแบบระยะเผาขน แอบเพื่อนเอาผม sprint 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 เข้าไม้ โอเค killer เขาแวะกระทืบเครื่อง เฮ้ย เขาแวะกระทืบเครื่องหรือเขาตามผมไม่เจอวะแต่เขาก็เห็นเป็นตัวอยู่เนี่ยนะพยายามอย่าโดนอ้วกอีกคำเกียว โอเคถ้าไม่โดนอ้วกผมก็ไม่ค่อยกลัวร่างกระสือถอดหัวเท่าไหร่ผมว่า ร่างนั้นก็ไม่ค่อยน่ากลัวหรอกแล้วจังหวะนี้ ดึงไหม ไม่ดึงเพื่อนไม่ดึงแล้วเพื่อนก็ยังวนอยู่แถวเนี้ย ซึ่งถ้าเพื่อนยังวนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ผมก็ดึงไม่ได้นะครับ ผมจะโชว์ นินจาโอ้โหติดอ้วกไงชิบหายละคราวนี้แหละซวยละของแท้ เวลาติดอ้วกปุ๊บ โอเค killer กลับไปซ้ำอย่างนี้เราฉีกออกมาแล้วก็ไปหาว่าน อยู่ไหนโอ้ย เห็ดเซฟขออนุญาตหยิบเห็ดเข้ามาหม่ำหม่ำ หม่ำหม่ำหน่อยเร็ว อุ้ยแซ่บบอสเอ้ามันไม่มีแอนิเมชันการกินหรอผมจำได้ว่ามันมีนะ หรือว่ามัน bug วะทุกคนปกติมันจะมีแอนิเมชันที่แบบว่าหม่ำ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 อะไรอย่างงี้ แต่ตอนนี้มันไม่มีอ่ะมัน bug แน่เลยวะทุกคน โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรครับผมต่าง นั่งปั่นไฟกันต่อยาวๆผมว่า เดี๋ยวเราปั่นเสร็จปุ๊บเราเปิดประตูออกคนเดียวเลยทิ้งไงทิ้งทุกคน เฮ้ย เนฟกระสือดาว <laughs> เราก็เพิ่งสังเกตชื่อเพื่อนอีกคนว่าเนิร์ฟกับสื่อดาวแสดงว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่า น่าจะมาด้วยกันแน่เลยทรงนี้ทุกคน แล้วจังหวะนี้ผมปั่นนะไม่สนใจใคร เพราะว่าเพื่อนยัง recover ไม่เสร็จนะครับถ้าเราเสี่ยงไปดึงเราอาจจะล้มอีกหนึ่ง เพราะนั้นอย่าเสี่ยงเอาจุ่มเครื่องดีกว่าครับ เพื่อความชัวร์ อะไร killer มาแล้วฉีกเลยครับ Sprint Burst Sprint บินโอเคไม่โดน แล้วรอยเท้าผมหายไวจัดเรียบร้อยรอยเท้าหาย killer น่าจะกลับไปเฝ้าที่เสา ก็เลยทิ้งเราไปแล้วด้วย โอเค killer เข้าบ้านใหญ่ อย่างนี้มีโอกาสให้เราปั่นไฟหรือเปล่าล้าปืออืมยังมียิงอ้วกอีกคำแก้วมาอีก ขอร้องแหละขอปั่นไฟเถอะเครื่องเนี่ย ปั่นเลยครับตั้งจุ่มต่อ อีกนิดนึงเพื่อนอดทนไว้ อย่างน้อยเสียสละสองเพื่อละสองคุ้ม คุ้มชัวร์ เรียบร้อย น่าจะมีโอกาสรอดแค่สองวันทุกคนตอนเนี้ย รู้สึกว่าไม่มีมากกว่านี้ละโดนอุ้มแล้วแบบนี้ก็ลาก่อนเลยแล้วปั่นไฟเสร็จก็แยกย้ายนะครับผม ต่างคนต่างพูดไม่ออกนะครับ ขอหยิบ เห็ดแบบแซ่บๆมานั่งกินคนเดียว อุ้ย คิดว่าเขาเจอผมไง แล้วผมโดด โอเคแปลงร่างกลับมาเป็นคนก่อนโอ้โหชิบหายละถ้าโดนอ้วกแบบนี้ไม่ค่อยดีว่ะทุกคน โดด เขาโดดข้ามแผ่นไม้ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่รอยเท้าผมหายไวไง อืมมีองค์ไม่อ้อม โอเคไม่โดนก็ตีเผื่อไกลเกินพี่ โดดปะ ไม่โดดหลอกเหรอ หลอกเลยหลอกโอ้แล้วเพื่อนเปิดประตูแล้วไง ไม่ค่อยดีละ โอ้เรียบร้อย ไม่ค่อยดีแล้ววะ เหมือนจะไม่ได้ออกว่ะทุกคน เพื่อนออกไปแล้วด้วยซ้ำ <laughs> อย่าหวังเลยว่าจะได้ออก โอ้โหแล้วมาดูโมนี้หน่อยคิดเรื่องตัวใหม่อย่างกระสือ จิ้มมาจึกจึกแล้วก็สอดไส้เข้าปากวะถ้าผมจะผิดโอ้โหไม่ใช่เข้าปากครับ เข้าอกแล้วหัวระเบิด งงมากนะครับใครเป็นคนออกแบบท่าโมริซึ่งมันแบบไม่ make sense เลยว่ะ จิ้มไปที่อกแต่หัวระเบิด อย่าบอกนะว่ากระสือตัวนี้เขาฝังระเบิด เออเป็นไปได้นะ โอเคครับเกมนี้ก็จบกันไปนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วยังไงคลิปหน้าจะเป็นเซต perk อะไร รอติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอปืนครับผม